ค่ะ คุณกรภัทรคะ
ครับ
ค่ะ ตลาดปิดไปแล้วนะคะ ตลาดก็เมื่อกี้ยืนเขียวๆนะคะ แต่ว่าตอนปิดก็เป็นสีแดงนะคะ ลบไปสองจุดนะคะ
ครับผม
มองมองอาการเป็นยังไงคะในณตอนนี้
ค่อนข้างดีนะครับ วันนี้ผมเห็นแรงซื้อกลับเข้ามาตอนที่ดัชนีร่วงลงไปเนี่ยนะครับ
ค่ะไล่
แล้วก็เป็นการไล่ซื้อหุ้นในเชิงพื้นฐานค่อนข้างเยอะเลย
อ่า ค่ะค่ะ
อย่างที่บอกเนี่ยวันนี้จริงๆแล้วดัชนีถ้าลบเอฟเฟกในเรื่องตัวเบไปเนี่ย
อ่าสองบาท
ดัชนีก็คือ sideway นะครับ แล้วก็ตัวหลักๆหลายๆตัวเนี่ยส่งสัญญาณค่อนข้างบวกด้วยนะครับตอนนี้เราเริ่มมีลุ้นแล้วนะครับว่าตลาดเนี่ยเอ๊ะมันอาจจะพ้น
อืม ค่ะ
bottom หรือเปล่านะครับในรอบนี้ไปนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นภาพของการ
อืม
sideway up ขึ้นไปแนวต้านแถวๆหนึ่งห้าสี่ศูนย์ หนึ่งห้าศูนย์ก่อนเนี่ยนะครับ ก็มีโอกาสค่อนข้างสูงนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็จุดเดิมที่เรามองที่อย่างน้อยที่ควรจะขึ้นไปเนี่ยนะครับ ก็คือหนึ่งห้าเจ็ดแปดนะครับจนถึงหนึ่งพันหกร้อยเนี่ยนะครับเป็นระดับที่คาดหวังได้นะครับเราเห็นตัว
อืม
future เนี่ยนะครับหลังจากที่ย่อลงทั้งวันเนี่ย
อืม
ความกังวลเรื่องตัวเบเนี่ยนะครับสุดท้ายแล้วพอเอฟเฟกมันหมดเนี่ยก็มีแรงซื้อเข้ามาต่อเนื่องเลยนะครับในช่วงประมาณสักหนึ่งชั่วโมงเศษๆที่ผ่านมานะครับผมมีการเปิด
สี่โมงอืม
long ต่อเนื่องเลยนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ ตอนนี้ใครมี long ก็ถือต่อตัว future นะครับ
ค่ะ
ก็ดูแนวต้าน หนึ่งพันยี่สิบ หนึ่งพันสามสิบ ตรงนั้นนะครับ จุดถอยก็เก้าเก้าศูนย์นะครับ
อืม
เป็นจุดหลักที่มองครับผม
จุด จุดถอยนะ เก้าเก้าศูนย์ นะคะ
ครับผม
อืมอืม
ก็ตอนนี้ก็คือถือ long ต่อนะครับ ตัว future ทรี เอช ครับ
การไล่กลับมาของตลาดตอนท้ายลักษณะนี้มันหมายคือยังไงคะ
คืออย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ครับพี่ม่อนถ้าเกิดตามเราดีเนี่ยตลาดกังวลเรื่องอะไรกังวลเรื่องตัวเศรษฐกิจไทยนะครับ พอผิดหวังเรื่องตัวเลข จี ดี พี quarter สี่ออกมาเนี่ยฝรั่งขายนะครับความเชื่อมั่นในประเทศก็หดลงเอ๊ะเศรษฐกิจฟื้นตัวช้า แล้วก็ทุกคนกลัวอะไรครับ กลัวว่าทางแบงก์ชาติเองเนี่ยวันที่ ยี่สิบ จะมีการปรับลดประมาณการเศรษฐกิจไทยลงนะครับ
แต่ปรับแล้ว
แต่พอปรับลงมาเนี่ยมันปรับเยอะไหมนะครับ จาก สี่เปอร์เซ็นต์ ลงมา สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ไม่เยอะนะครับ แล้วก็แกลบที่แบงก์ชาติคาดกับตัวโนมูระคาดเนี่ยมันแคบลงมาเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ความเชื่อมั่นทุกคนเนี่ยเริ่มคาดหวังเศรษฐกิจมันต่ำนะครับ ต่ำมาก ก็ทำให้ตัวโอกาสที่ผิดหวังเนี่ยค่อนข้างน้อย แล้วตอนนี้คือมันปรับลงมาไม่เยอะมากนะครับ
อืม
แล้วก็สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาคือตัวรัฐบาลเองเนี่ยเร่งมีการเบิกจ่ายงบลงทุนนะครับออกมาเร็วขึ้นนะครับ ถ้าจำกันได้สิ้นกุมภาเนี่ยนะครับตัวเลขมันออกมาแค่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่ำมากนะครับ ต่ำที่สุดในรอบ ห้า ปีเลยนะครับ แต่พอถึงมาสักกลางเดือนมีนาคมตอนนี้เนี่ยนะครับตัวเลขล่าสุดเนี่ยนะครับมันดีดไปนะครับ ตัวเลขที่เป็นทางการเนี่ยก็คือประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ละของงบลงทุนนะครับ ขณะที่ตัวนายกเองก็หินว่าจริงๆแล้วเขาเบิกจ่ายได้ประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของตัวงบลงทุนแล้ว ตัวนี้เป็นตัวที่ช่วยฟื้นความเชื่อมั่นของตัวนักลงทุนในประเทศนะครับได้ค่อนข้างดี เราก็เห็นว่าหุ้นที่ถูก short sell ในช่วงก่อนนั้นเนี่ยเริ่มมีแรง cover กลับค่อนข้างเยอะเหมือนกัน พวกรับเหมาก่อสร้างเนี่ยก็เริ่มมีภาพการปิดโดดขึ้นมาหลายๆตัวนะครับ ก็ถือว่า ทุกคนเริ่มกลับมานะครับมองภาพสีภาพหลักเนี่ยดีขึ้นเรื่อยๆครับตอนนี้ครับผม
เงินที่ไหลเข้ามาในเทรดในกระดานหุ้นไทยตอนนี้เป็นกลุ่มไหนยังไงคะ
ก็ตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าหนึ่งตัว fund flow เนี่ยเป็นภาพของการสลับเข้าแหละนะครับ
ค่ะ
แล้วก็สถาบันในประเทศเนี่ยน่าจะเริ่มกลับมาซื้อต่อเนื่องนะครับแล้วถ้าเกิด sentiment เป็นภาพของการพลิกกลับขึ้นมาเนี่ยนะครับเราจะเห็นเรื่องหนึ่งก็คือตัวพอร์ตโบรกเกอร์เนี่ยน่าจะมีการ cover short กลับเข้ามานะครับก็ทำให้ตลาดเนี่ยปรับตัวขึ้นได้ดีขึ้นนะครับแต่ว่าอย่างที่เคย
อืม
hint ไปก็คือเรื่องตัว fund flow ที่เข้ามาเนี่ยนะครับมันจะมีเสถียรภาพไหมในระยะยาวระยะยาวเนี่ยก็คือขึ้นอยู่กับรัฐบาลนะครับว่าเร่งกระตุ้นเศรษฐกิจได้ดีแค่ไหนแล้วตัวเลขมัน prove ได้ไหมถ้า prove ได้เนี่ยนะครับ fund flow ก็จะอยู่กับเรานานหน่อยถ้า prove ไม่ได้ก็จะเหมือนที่ผ่านมานะครับสลับมาซื้อพอขึ้นไปเนี่ยพอมีความเสี่ยงเข้ามาหรือตัวเลขเศรษฐกิจต่ำกว่าคาดเขาก็จะปรับพอร์ตขายออกมาอีกนะครับเพราะฉะนั้นตลาดเป็นภาพความผันผวนขึ้นครับ
อ๋อ ผันผวนขึ้นเหรอฮะ
ครับผม
ผันผวนแบบขึ้นหรือผันผวนแบบลง <laughs> มีการขยับเคลื่อนไหวเยอะขึ้นใช่ไหมคะ
ผันผวนขึ้นครับผันผวนขึ้น ใช่ครับมันจะสวิงนิดนึงอ่ะนะครับเพียงแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจะค่อยๆขึ้นไปคือตอนนี้เป็นรอบของการขึ้นไปก่อนนะครับที่ผมเคยบอกไว้ว่าตลาดเราคาดหวังได้อ่ะขึ้นไป
เออ อืมอืม
หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ยังคงมีโอกาสได้เห็นอยู่
อา
ในช่วงก่อนที่ดอกเบี้ยขาขึ้นของอเมริกาจะมา
ค่ะค่ะ
ในช่วงปลาย quarter สามนะครับตอนนี้ก็คือรอดูแล้วกันนะครับว่าตลาดจะขึ้นมาไหมนะครับผมครับ
ค่ะ ค่ะได้ทีนี้กลยุทธ์ของพวกพี่เอายังไงถ้ามันผันผวนขนาดนี้
คือตอนนี้จริงๆราคาแถวนี้หลายคนเนี่ยไม่ค่อยกล้าซื้อนะครับกลัวตลาดจะลงไปลึกเนี่ยผมบอกเลยว่าอยากให้ใช้จุดในการซื้อหุ้น domestic หลายๆตัว ที่ราคามันลงมาค่อนข้างลึกนะครับ
อ่า อืม
เอ่อเอาพวกตัวเล็กๆที่เราแนะนำก่อนนะครับพวกสปาเนี่ยค่อนข้างดีนะนะครับ
อืม
ก็ sideway up ขึ้นมาต่อเนื่องนะครับตัวโมโนนะครับหรือตัวธีรไทยที่ hint ไปเมื่อเช้านี้เนี่ยนะครับที่จะหลุด cap ไปแล้วสัปดาห์หน้าก็เริ่มมีแรงซื้อสะสมเข้ามา
ค่ะ
ส่วนตัวหลักๆที่จะนำตลาดก็คือเป็น ไอ ซี ที นะครับ Advance ชัดเจนนะครับว่า
อืม
จะเป็นตัว lead ตลาดขึ้นไปนะครับ ผสานกับพวกตัว
ค่ะ
property ที่ถูกกระหน่ำ sale มาก่อนหน้านี้เนี่ยก็คงเป็นภาพของการ rebound ขึ้นมาเหมือนกันครับพี่มอนครับ
อ๋อค่ะค่ะอ่าพวกแสนสิริหรือเปล่าที่คุณแนะนำในก่อนหน้านี้
ครับก็จะมีพวกแสนสิรินะครับ แล้วก็ราคาแถวนี้นี่ลงมาลึกเนี่ยก็พวก Q House ซื้อได้ครับ คือ best pick ยังคงเป็น
Q House
Q House กับแสนสิริที่เรามองอยู่ครับ
อ๋อค่ะกลุ่มพวกพวกอสังหาตอนนี้อยู่อุดรหรือเปล่าคะ
ครับ อยู่ดอนครับกำลังจะขึ้นเครื่องครับพี่ม่อน
อ๋อ
ก
<laughs> แล้วเป็นไงนักลงทุนอุดร
็ ก็โอเคครับก็ได้คุยกันนะครับหลายๆคนก็ปรึกษาเรื่องพอร์ตลงทุนเนี่ยนะครับเขาบอกก็คำถามหนึ่งที่ถามมันเยอะคือตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าทุกคนบอกให้ลดน้ำหนักการลงทุนลงครับแล้วก็ถามผมว่าเอ๊ะทำไมคุณกรภัทรบอกว่าเอ่อถ้ามีเงินให้ทยอยซื้อเพิ่มนะครับก็อย่างที่บอกแหละนะครับเราไม่ได้มองแค่เชิงเทคนิคนะครับเรามองในเรื่องตัว fundamental ด้วย คือภาพรวมตลาดเองเนี่ยสิ่งที่มันปรับลด นะครับลงมาเนี่ยมันเป็นเรื่องของการปรับลดความความเชื่อมั่นเท่านั้นเองนะครับปรับลดความคาดหวังของเศรษฐกิจนะครับเพียงแต่ว่าภาพระยะกลางระยะยาวเนี่ยของเศรษฐกิจไทยเนี่ยมันยัง in line ที่เรามองไว้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วตลาดเนี่ยยังคงมี gap ที่จะเป็นภาพของการ sideway up ขึ้นไปต่อครับ
คุณกรภัทรมองค่อนข้างที่จะดีใช่ไหมฮะสำหรับภาพของตลาดหุ้นไทย
ที่ผมมองแบบนี้ครับมองว่าตลาดจะเป็นภาพของการ sideway up ขึ้นไปนะครับแล้วก็ sideway แล้วจะ
อืม
correction แรงไหมใน phase ถัดไปก่อนที่เฟดจะขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยมันขึ้นอยู่ว่าเงิน fund flow เนี่ยเข้ามาเยอะแค่ไหนนะครับถ้าเข้ามาเยอะแล้วเศรษฐกิจหลักของเราไม่สอดคล้องก็คือรัฐบาลเร่งขับดันได้ไม่ค่อยดีเนี่ยก็จะทำให้ตัวตลาดมี downside เยอะได้เหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าจากจุดนี้ไปเนี่ยตลาดจะเป็นภาพของการปรับตัวขึ้นก่อนนะครับพี่ม่อน
อ๋อค่ะ
แล้วก็ ปลายสัปดาห์ของเดือนมีนาคมก็รู้ๆกันนะครับ Windows Dressing นะครับแล้วเงินกองทุนเนี่ยสัปดาห์หน้าตัว Trigger Fund เนี่ยเข้ามาอยู่ประมาณ สองพัน ถึง สามพัน ล้านบาทนะครับผม
ค่ะ
ครับ
Trigger Fund ก็น่าจะเข้าสัปดาห์หน้าเนาะ
ครับผม
คุณกรภัทรมองค่อนข้าง conservative มองภาพที่ดีนะถ้าเปรียบเทียบกับนักกลยุทธ์คนอื่นในตอนนี้นะคะที่ทางด้านนักลงทุนและอุดร
ครับผม
<laughs> อุดรได้ถามนะฮะแต่ส่วนใหญ่นี้นักลงทุนอุดรเป็นไงประสบความสำเร็จหรือว่า
ครับ เดี๋ยวก็จะถามหุ้นนะครับที่เขามีกลุ่มเล่นกันกำไรบ้างเนี่ยบางตัวก็อาจจะมี มีผลขาดทุนบ้างนะครับแล้วตัวที่เป็นพื้นฐานเนี่ยเราก็พยายามบอกว่าตัวนี้พื้นฐานดีเรามองกับประเด็นอะไรอยู่นะครับ
อืม
ก็พยายามให้ guideline เรื่องการลงทุนแหละนะครับให้จัดเรื่องตัวพอร์ตลงทุนให้ดี นะครับพอร์ตเก็งกำไรก็ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพอร์ตลงทุนก็ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ให้มอง
อื ม
cycle ของตลาดให้ถูกเท่านั้นเองนะครับผม
ค่ะเดี๋ยว
ก็เป็นการให้คำแนะนำไปครับ
ค่ะคงมีอะไรเยอะๆเพราะกรภัทรเขาอุบอิบอุบอิบไปเยอะๆนะคะ <laughs> เดินทางปลอดภัยนะคะ
<laughs> โอเค ได้ครับผม
ค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ